ข้อสอบแบบ refer reference นะคะ ดูที่คำสั่งค่ะ เขาบอกว่า identify อะไรเนี่ย reference words identify นะคะ ให้นึกถึงบัตรประชาชนจากน้องๆทุกคนก็เริ่มก็จริงๆก็คือมีกันแล้วใช่ไหมล่ะเขาเรียกว่า identification card นะคะ identify หมายถึงว่าระบุ จดตั้งแต่โจทย์เลยเห็นไหมคะ หลังจาก passage ไปนะคะ passage ก็คือตัวเรื่องอะนะจ๊ะ และเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีโจทย์จากที่เป็นตัวหนาๆ เห็นไหมคะ มันจะเขียนว่า identify ตอนนี้เขาใช้ identifying นะคะ พี่เขียนแค่ identify ก็แล้วกัน identify แปลว่า ระบุ identify ระบุนะคะ reference ก็คือ จำคำนี้ดีๆค่ะ Refer ค่ะ เป็น verb อ้างถึง อ้างถึงพวกนี้มันคืออะไรสรรพนาม refer พวกนี้หมายถึงแบบมันอ้างถึงอะไร ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเขาใช้พวกสรรพนามมาแล้วถามว่าเฮ้ยมันอ้างถึงอะไรในนี้นะจ๊ะ ให้ระบุว่าพวกนี้words ก็คือคำใช่ป่ะ ระบุคำที่อ้างถึงค่ะ นะ ก็แบบเช่น it แทนอะไร they แทนอะไรเนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยของข้อสอบประเภท refer นะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลักการทำคือจะบอกว่าน้องๆเนี่ยระดับเนี้ยบางทีบางคนอ่ะอ่านไม่รู้เรื่องหรอกแต่เรามีวิธีว่าเฮ้ยอ่านไม่รู้เรื่องแล้วทำยังไงให้คุณทำข้อสอบได้เนี่ยแหละเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตเราที่มาเรียนหนังสือใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูนะคะ โอเค words นะคะแปลว่าคำค่ะ Refer หมายถึงอ้างถึงนะคะลบ identify หมายถึงระบุ ส่วน future ด้านบนหมายถึงอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆจะต้องมีนะคะ อ่ะ ก็ ดูนะคะข้อสอบประเภทนี้ค่ะจำไว้เลย refer เนี่ยวิธีการทำนะคะ วิธี ทำ ข้อสอบแนว refer นะคะอ้างถึง refer ก็คือว่าหนึ่งนะจ๊ะตัวเองดูนะคะอ่ะก็คือว่าอะไรสรรพนามจ้ะมันจะแทนนามที่อยู่ด้านไหน ด้าน อ่ะจดก่อน สรรพนามก็แบบเช่นพวกมันเขาอะไรพวกนี้ค่ะสรรพนามจะ แทน นามที่อยู่ ด้าน ก็บอกว่าฉันชอบสมชายซึ่งเขาเป็นดังนั้นสรรพนามเนี่ยไอ้เขาเนี่ยมันก็แทนนามที่อยู่ด้านหน้าใช่ป่ะแล้วก็ใกล้ที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นใกล้ที่สุดนะคะแต่ก็ไม่แน่เสมอไปอันนี้เป็นลักษณะคือเราจะต้องดูที่อยู่ใกล้ก่อนถ้ามันไม่ work ในแง่ของความหมายก็ค่อยเปลี่ยนนะคะอ่ะด้านหน้าใกล้ที่สุดนะคะ